ผู้นำจิตวิญญาณให้ผมเปรียบเทียบ3คนระหว่างคุณทักษิณคุณธนาธร
เนวิน
คุณเนวิน คุณเนวินเนี่ยเบอร์หนึ่งทุกอย่างทั้งการวางแผนวางตัวการเดินหมากเดินเกม คนนี้เป๊ะ คุณธนาธรเนี่ยอาจจะในเชิง experience เนี่ยสู้คุณทักษิณไม่ได้
ครับ
แต่ปัญหาคุณทักษิณคือ experience ของแกเนี่ย มันเป็น experience ยุคโบราณ
ครับ
สังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว แกไปใช้วิธีแบบเก่าๆมันใช้ไม่ได้แล้ว
ซึ่งไม่ได้แล้ว
คุณธนาธรก็เผชิญปัญหา ว่าคิดแบบใหม่ แต่ยังคงติดกับดักเก่าๆซึ่งวางไว้เต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับแต่เนวินต่างหาก ฉลาดกว่า มีประสบการณ์แบบเก่าแล้วสามารถปรับตัวเข้ากับระบบใหม่ได้
ส้มแพ้แดงแพ้แต่เนวิน
คนนี้ <laughs> บอกคนนี้ผมพูดตั้งนานแล้วคนนี้ลึกล้ำมาก นะฮะลึกล้ำสุดๆเลยอย่าไปมองว่าเขาไม่สนใจการเมืองหรอกเอาแต่เตะฟุตบอล
โอ้
คิดทั้งวันเรื่องการเมือง